ของเล่นชิ้นใหม่กำลังพาผมมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุโขทัย และผมก็สะดุดเข้ากับคำหนึ่ง ของเล่น คำว่าเล่นเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนความเป็นเด็ก ความเพลิดเพลิน ความสนุกสนาน วิ่งเล่น ขี่รถเล่น เล่นน้ำ เล่นกับเพื่อน มันเป็นคำที่สร้างความเยาว์วัยให้กลับมาอีกครั้ง และตอนนี้ผมก็กำลังเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าอยู่ นานแค่ไหนกันแล้วนะ ที่เราไม่ได้ให้ค่ากับความว่าเล่น ในยุคสมัยที่ดูเหมือนว่าเราจะต้องจริงจังไปเสียทุกเรื่องเลย แม้ความเร็วไม่สูงเท่ามอเตอร์ไซค์แต่ความรู้สึกนั้นไม่ต่าง สายลมปะทะใบหน้า ทิวทัศน์ผ่านไปอย่างเชื่องช้า ฉันได้ทำความรู้จักคำว่าเล่นอีกครั้งในวัยผู้ใหญ่ เธอเชื่อไหมว่า การเล่นช่วยลดความกดดัน และความคาดหวังในหลายเรื่อง แต่ฉันจะปรุงส่วนผสมคำว่าเล่นกับจริงจังอย่างไร ให้ไม่กลายเป็นพวกเหยาะแหยะขาดความตั้งใจ หรือไม่กลายเป็นพวกเคร่งเครียดจนผู้คนหนีห่าง ชีวิตจะเป็นอย่างไรหากส่วนผสมนั้นมันกลมกล่อมและลงตัว